สวัสดีครับ ผมสุพลคนโก้ครับ วันนี้มาเยี่ยมชมสวนของเหียขวัญครับ ที่นายอาม วันนี้นะครับ วันที่สิบห้านะสิบ สิบห้าเอ้ยสิบหกสิสิบหกสิงหา
อะไรกันเนี่ย
เออสิบสิบหกสิงหาหวยเพิ่งออกไปเนี่ย เออเพิ่งออกมากี้นี่เอง ไม่รู้ใครถูกบ้างหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เอ้ย
ไปเล่นเลย
สุดยอดเลยดูนะเหลืองเหลืองอลามเลยนะโอ้ ลูกใหญ่นะเหีย
อาจจะลูกใหญ่
ลูกโตเนาะโหเพียบเลย
มัน
ลูกมันโต
นั่นแหละ มันละเอาไว้แต่มันมันพองไง
ครับ อันนี้เราเราฉีด ฉีดปุ๋ยน้ำไป
ฉีดฉีดไปสองหน
ฉีดสองหนเอง
อ่ะ
โอ้โห เจ ซี Go วัน เจ ซี Go ทู ครับ
เนี่ยฉีดไปสองหน
ขยายลูก
แล้วว่า
ฝาแดงขยายลูกเลยครับเนี่ยตัวนี้ฝาแดงขยายลูก ลูกเบลเลอร์เลย
เนี่ยตัวนี้ฉีดแล้วลูกลูกใหญ่
อ๋อฉีดแล้วลูก ลูกใหญ่เห็นเลยเนาะ
อืม เห็นเลยเนี่ย
มันมันมันเบ่งอะ ดูดิต้นเล็กต้นน้อยมาหมดเลย ดูที่เนี่ย มาเป็นพวงเป็นพลวงเป็นพลวง เหลืองอลามเหลืองอลาม
เหลืองอลาม
โอ้โห สุดยอดเลย กำหนับเลยเบลเลอร์เฮอเลยโอ้โห อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นรุ่นสุดท้ายใช่ไหมเขียบเหีย
อยู่สุดท้ายแล้ว
รุ่นสุดท้าย
อ่า
เออช็อตนี้เป็นช็อตสุดท้ายนะครับ
ไม่มีแล้ว
รุ่นที่สามขายไปแล้วครับสองรุ่นสองรุ่นขายไปหมดแล้ว เขาเรียกว่ารับตังค์เข้ากระเป๋าไปแล้ว รับทรัพย์ไปแล้วอันนี้ปลายปลายทางแล้วครับอ่าเทคนิคการเอ่อการไว้นะครับช่วงทิ้งช่วง
นี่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  ระยะห่าง
ระยะห่าง
ขนาดนี้ก็ยังถี่นะ
อันนี้สูตรใช่ไหม
นี่
เทคนิคการทำอ๋อนี่ไง
นี่
ระยะห่าง
นี่ นี่
ระยะห่างของ
อ่า
ของพวง
ของพวง
ของพวงแต่ละช่อแต่ละช่อ อ๋อเขาจะได้ไม่เอ่อไม่แย่งน้ำเลี้ยงทำให้ลูกมันโตด้วยเทคนิค
ธรรมดามันมันจะเป็นจุกๆเลยยะจุกจุงจุงจุงอ่ะ
ครับ อ๋อ
มันจุงนี่เป็นติดๆนะ
ครับ
เนี่ย ก็ให้เหลืออันเดียวอันเดียวไง
อ๋อ
อันไหนสวยก็เอาไว้อันหนึ่ง
อ๋อไหนคือคือเราคัดเอา
อ่าอันไหนสวยก็เอาไว้อันหนึ่ง
เราแต่งตั้งแต่ตอนที่มันเป็นลูกเล็กๆใช่ไหมเหีย
เออตังตังตังตอนนี้ยังไม่เป็นลูกก็ได้
โอ้โหเนาะ
เป็นลูกแล้วมันเหนียว
อ๋อ
มันปิดยาก <laughs> ถ้าแต่งแต่งดอกยังไม่ดอกยังไม่บานได้
ปียากใช่ไหม ยิ่งดีใช่ไหม
ยิ่งดี
อ๋อ
แล้วดอกบานก็แต่งได้
อืมดอกแบงก็แต่งได้
แต่ตอนเป็นลูกเป็นแล้วมัน
เป็นพวงระยะเลยครับนี่ครับผลงานครับ
มันแต่ง เป็นลูกแล้วมันเหนียว
ผ <coughs> ลงาน ที่สวนของเหียขวัญนะครับปุ๋ยทองล้น <laughs> ปุ๋ยทองล้นกับ เจ ซี โก วัน เจ ซี โก ทู ครับออกฤทธิ์แล้วครับออกฤทธิ์แล้วสุดยอดเลย เหลืองไปหมดดูที่น่ะโอ้
เหลือง
สุดยอดจริงๆ
เหลืองไปหมด
เออ เหลืองทองครับเหลืองทองทองล้นทองล้น <laughs> ทองล้นล้นจริงๆล้นต้นล้นหลาม เต็มไปหมดเลยครับเนี่ยโอ้ย ของ เสียของสวนของเหี่ยวขวัญเหี่ยวขวัญคุณโก้สุดหล่อ
หล่อด้วย
<laughs> สุดหล่อด้วย อ๋อต้องหล่อสิเรารุ่นนี้เราต้องหล่อไม่มีใครหล่อกว่าเราแล้วรุ่นเนี้ย <laughs> สุดยอดจริงๆเลย ใบเบยก็ดีนะเหีย เนาะ
ใบใบก็ดี
ใบดีเลยนะใบสวยดูดิใบเนี่ย ใบเขียวใบมันครับใบใหญ่ใบหนาใบกว้าง
ใบ ใบฟางใบ
ใบกว้างด้วยเนาะบ่งบอกถึง <coughs> ความสมบูรณ์
เขียวเขียวจะดำมันเนี่ยเห็นไหม
เออ ความสมบูรณ์เนี่ยครับ ไม่ได้อะไรเลยครับเนี่ยใส่ปุ๋ยทางดินแล้วก็ฉีดทางใบแค่นั้นเอง ดูที่น่ะ เงาวับเงาวับเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆ